แล้วผมอยากดูรถสักคันหนึ่งดูดิเขาเขาจะขายเขาจะขายผมเขาจะขาย เขาจะขายผมไหมอะ
ลองเข้าไปดูก่อนได้ค่ะพี่เชิญดูได้
ฮะ ในสภาพงี้ยังให้กูดูรถ สรุปผมเอาคันนี้ครับ
ฮะ พี่จะรับคันนี้
ครับผมเอาคันนี้
เออไม่ทราบว่าพี่จะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์คะ
เอาเป็นเงินสดครับ
ฮะเงินสดด้วยเหรอคะโอเคค่ะได้ค่ะ
คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มันมีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย
เหนื่อยจังอ่ะ หิวด้วยล่ะใครก็ว่าเราเป็นคนบ้า เนาะพี่เนาะ พี่ทำอะไรอ่ะ ขึ้นด้วยอ่ะจุดสุดยอดใช่ปะ ไม่คุยกับกูอ่ะ บ้าก็บ้าสิวะถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ นี่นี่ โอ้หิวอ่ะ ไม่มีเลยนะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ดอกไม้ ผมให้คุณครับผมรักคุณ รับรักผมเถอะครับ ผมให้คุณ เขาไม่รับรักเรา ร้อนเหนื่อยเมื่อไหร่เศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นนะเรานะก็เป็นคนคนหนึ่ง <laughs> กูไม่บ้าโว้ยกูคุยคนเดียวโว้ย อะไรวะเห็นกูเป็นศาลพระภูมิเหรอ อ๋อ นี่ก็เดินมาแปดร้อยกว่ากิโลแล้วอ่ะเมื่อยขามากเลย ไปด้วยครับ ไปด้วย ขอกินหน่อยครับ ผมเดินมาแปดร้อยกิโล โอ้พี่ขอบคุณครับเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
ได้แป้งฝุ่นมาเนี่ย
ฮะ
ได้แป้งฝุ่นมา
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นไหนวะ แป้งฝุ่นไหน
แป้งฝุ่นลุงตู่ครับ หน้าเหมือนแน่
เหมือนนะไม่ใช่ไม่รู้จักหรอกไอ้แป้งฝุ่นไม่รู้จักขอบคุณครับพี่ มีกินฟรีไหมครับผมไม่มีตังค์สักบาทเลย ให้กินเหรอครับ ฮะ เขาคุยเหี้ยอะไรกันอะ ร้อนก็ร้อนหรอก โอ้โห พี พี เอ็ม Motor เอางี้แล้วกันผมเดินมาเก้าร้อยกว่าโลแล้วผมไม่ไหวแล้วผมอยากดูรถสักคันหนึ่งดูดิเขาเขาจะขายเขาจะขายผมเขาจะขาย เขาจะขายผมไหมอ่ะ เขาคงไม่ขายผมหรอกขนาดเงินซื้อขนมปังกูยังไม่มีเลย เฮ้ย ผม จะลองไปดูรถเพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วเมื่อยเดี๋ยวขออนุญาตแอบกล้องไว้อีกตัวนะให้เพื่อนๆดูว่า สภาพกูเนี่ยเข้าไปดูรถเนี่ยเขาจะต้อนรับกูไหมอะ ไงอะ ยังไงอะ เปิดยังไงไอ้เหี้ย ลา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  เขาให้ผักเหรอ
มาพบใครคะ มีมาพบใครไหมคะ
อะไรนะ
มาพบใครหรือเปล่าคะนัดใครไว้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้นัดครับ
ค่ะแล้วมา
อ๋อมาขอมาใส่แอร์ครับ
อ๋อได้ค่ะเดินเข้าเชิญด้านในได้เลยนะคะนั่งพักก่อนได้ค่ะมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อ อ๋อเดินมาประมาณพันกว่าโลแล้วครับ
โอ้เหรอคะพี่งั้นด้านในเลยค่ะเชิญนั่งก่อน
โอ้ทำไมที่นี่เขาใจดี
เข้ามาได้ค่ะพี่เชิญนั่ง
โอ้ก็จะ
ทานน้ำไหมคะ
อ๋อผมมีน้ำส่วนตัวนั่งได้นะครับ
นั่งได้ค่ะนั่งได้ค่ะ
ฮายเหนื่อยจังเลย อ๋อร้อนนะเดินมาพันกว่าโลแล้วอ่ะ
มาจากที่ไหนนะคะ
อ๋อผมเดินมาจากประเทศตุรกีครับ
ตุรกีเลยเหรอ
ใช่ครับว่าจะมาดูรถสักคันนะครับ
ยินดีเลยค่ะพี่ของเราก็คือเป็นรถนำเข้าเป็นรถเอาผ่านเจโอไฟเราเข้าไปดูก่อนได้ค่ะพี่เชิญดูได้
ฮะ ในสภาพงี้ยังให้กูดูรถ
เราต้อนรับ
แล้วครับ
ต้อนรับทุกคนที่เข้ามาค่ะ
เปิดว่าเดินเมื่อยอะครับ
ได้ค่ะก็นั่งพักก่อนให้หายเมื่อยถ้าอยากดูรถเชิญดูรถได้นะคะเรา
ผม ผม เมื่อย โอ้
ค่ะดูก่อนได้
โอ้โห ทำไมใหญ่ทุกคนเลย อันนี้เท่าไหร่ครับ
คันนี้อยู่ที่สามล้านสองแสนเก้าหมื่นค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สามล้านสองแสนเก้าหมื่นค่ะ
เท่าไหร่นะ
สามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะพี่
มีฟรีดาวไหมครับ
ตอนนี้เป็นรถนำเข้าไม่มีฟรีดาวน์ค่ะจัดดาวน์น้อยได้ถ้าเครดิตดีดาวน์น้อยได้เลยค่ะพี่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถจองและออกรถได้เลยค่ะ
อ๋อ แต่ อ๋อ
โอ้ยนี่ท่าทางจะเอ่อใส่เงินมาเต็มถุงเพื่อจะมาออกรถเลยใช่ไหมคะเนี่ยวันนี้
ไม่มีครับ ผมอยากดูอะไรที่อะไรนะแรมแรมอะไรอะ
แลมโบกินี่
แลมโบอ่ะ
แลมโบ
แรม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 
อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เขาไม่รังเกียจผมนะ
โอ้ยไม่รังเกียจค่ะพี่ที่นี่เอ่อยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามา
โอ้โหคันนี้นะครับแลมโบครับเท่าไหร่อะครับ
เดี๋ยวเช็คราคาให้นะคะคันนี้
โอ้ยแลมโบที่ถือปืนมะปืนยิงอะแลมโบอ๋ออันนั้นมันแลมโบ
คันนี้ราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบห้าล้านค่ะ
ยี่สิบห้าล้าน ตังในถุงมีวะ
ตั้งเลย
<laughs> มีอยู่ยี่สิบห้าบาทครับ <laughs> ก็เลยคงต้องได้ดูโอ้โหยี่สิบห้าล้านนะอันนี้ถ้าฟรีดาวนี้น่าจะผ่อนเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ตายพอดีอะครับเนาะ
Few moments later.
อันนี้รุ่นอะไรครับ
ตัวนี้เรียกรุ่น Alphard เอส ซี ตัวนี้เป็นท็อปสุดของรุ่นเบนซินค่ะ พร้อมชุดแต่ง Velocita รอบคันค่ะคันนี้
โอ้
คันนี้คือแต่งพร้อมส่งมอบเลยค่ะ
โอ้ส่งมอบเลยเหรอครับแต่งนี่ต้องผูกข้อไม้ข้อมือไหมครับ
แต่เดี๋ยวเรามีโบวางไว้ให้ค่ะพี่
อืม โห สรุปผมเอาคันนี้ครับ
ฮะ พี่จะรับคันนี้
ครับผมเอาคันนี้ครับเดินมาเมื่อยครับเดินมาพันกว่าโลแล้วอยากได้รถ
เออไม่ทราบว่าพี่จะซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์คะ
อะไรนะครับ
ซื้อเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ดีคะ
เอาเป็นเงินสดครับ
อ่าเงินสดด้วยเหรอคะโอเคค่ะได้ค่ะ
ครับ ผมไม่อยากพูดแล้วครับว่า ว่าผมก็ <laughs> ผ้าคีริ้วห่อขี้ครับ
อ๋อ
ผมเอาคันนี้แล้วครับ
อ่าได้ค่ะอย่างนั้นเออนุชขอเป็นบัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวเรามานั่งทำสัญญากันได้ค่ะพี่
อ๋อ คนในทะเบียนราษฎร์ผมได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เอา
ยินดีค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนค่ะ
ครับ โอ้ย
ชำระเป็นเงินสดใช่ไหมคะ
คิดว่าผมมีเหรอ
เยี่ยมไม่บ้ามาแล้ว พี่บ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าว่าให้บอกเงินสดบ้าแล้ว เออจ่ายไปเงินเงิน มันมีแบบไหนบ้าง
มีเป็นเงินสดหรือจะชำระเป็นแคชเชียร์เช็คก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดพี่ออกรถวันนี้เลยก็สะดวกเป็นเงินโอนกับเงินสดเท่านั้นค่ะ
มันคือ แคชเชียร์เช็คไงวะ เออ ผมเป็นเงินสดแล้วกัน
โอ้
เท่าไหร่นะครับ
สามล้านสามแสน
สามล้านสามแสน สามล้านสามแสนอุ้ย อี สามล้านสามแสนอืมลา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  ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ ผมจ่ายเป็นเงินสดครับ
ขออนุญาตรับนะคะ
อุ้ย นะ ครบนะครับ เซ็นเลยนะครับ
เป็นยาวมากเลยนะคะ
ผมชื่อยาวครับ ขอบคุณครับ ได้เลยนะ อันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวทีวีมอเตอร์นะคะขอบคุณมากค่ะกุญแจกับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ
อันนี้เรียบร้อยนะครับ ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาวางไว้ในรถให้พี่ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ มีผัวแล้วแน่เลยทำไมหุ่น น่ารักอะเนี่ย
โอเคสวัสดีขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห โอ้โห กูไม่ต้องเดินแล้วเฮ้โอ้ซื้อสดโว้ยซื้อสดโว้ยลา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  ลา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  นี่เพื่อนๆกูซื้อจริงเป็นไงแต่งแบบนี้เป็นไงงงดิเฮีย งงตาแตกเลย ดูดิดูดิ โอ้โห ลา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  เอเพื่อนๆครับโอ้โหเฮ้ยแต่เขาบริการดีมากไอ้เจี๊ยขนาดกูแต่งอย่างนี้นะเขายังให้ซื้อแต่อย่างว่าแหละแต่แต่งแบบไหนก็แล้วแต่ถ้ามึงมีเงินไปซื้อสดเขาเขาก็ขายเรียบร้อยครับตอนนี้เป็นของผมแล้ว โอ้ยเอาผาด ฝันให้ไกลไปถึงน้องๆทำแบบพี่ขยันตั้งใจมีวินัยหมั่นดูดม้า เฮ้ยเดี๋ยวไปบอกเขาก่อนว่าผมแอบถ่ายอยู่มานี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 ่เลยมานี่เลยนี่พี่โอ้โหขอบคุณมากครับเอาหายไปไหนหมดอ่ะพี่ขอบคุณมากครับโอ้โหขอบคุณครับเอ้าเออแล้ว สวัสดีครับผมตกใจมากเลยเฮ้ยทำไมเฮ้ยเห็นผมเป็นอย่างนี้แล้วทำไม
อ๋อ
บริการแบบ
ที่นี่บริการกับลูกค้าทุกคนดีกว่า
อืม
คือยินดีว่าถ้าเกิดวันนี้พี่ไม่ได้ซื้อกับเราอนาคตพี่ก็อาจจะมาซื้อหรือแนะนำคนอื่นมา
เออ นี่เหรออนาคตเนี่ยแต่งอย่างนี้ยังมีอนาคตอีกเหรอ
ผ้าคีริ้วห่อทอ้งใช่ไหมคะพี่
โอ โอ้โหขอบคุณมากๆครับโอ้โหขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยค่ะคันนี้คือแต่งไว้รอลูกค้าสำหรับที่ลูกค้าต้องการจะเข้ามาแล้วซื้อซื้อสดแล้วออกไปเลยค่ะพี่
ได้เลย
ได้เลยค่ะเราแต่งไว้รอเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บริการแบบอย่างนี้ไว
ค่ะถูกต้องค่ะถ้าเป็นไฟแนนซ์ก็ สามถึงห้าวันทำการได้รถเลยถ้าเป็นซื้อเงินสดพี่จองวันนี้อีกสองชั่วโมงรับรถได้เลยค่ะ
อืม โอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้โหคราวนี้นี่ที่ไหนเนี่ยพี่ที่ไหน
ที พี เอ็ม Motor ค่ะค่ะ
ที พี เอ็ม Motor เออเออเออสุดยอดจริงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เมื่อกี้นี่ผมเห็นตกใจกันทั้งโชว์รูมเลย
ก็ยังงงอยู่ค่ะว่าเอ้ยพี่จะมาแกล้งอะไรหรือเปล่า
เออ เออขอบคุณมากครับบริการดีมากครับเออหิวชานมเย็น โอเคครับวันนี้ผมได้รถไปคันหนึ่งแล้วนะฮะขอบคุณ ที พี เอ็ม Motor ด้วยนะครับที่จัดสรรเป็นรถครอบครัวที่ผมตั้งใจที่จะซื้อเพราะว่าหลายคนนะครับก็บอกว่าคิดว่าผมไม่ได้จ่ายตังค์หรอกนี่ อีกคน คนจ่ายตังค์ครับ <laughs> ฮะ ขอบคุณเขาด้วยขอบคุณเขาด้วย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แป้งฝุ่นด้วยกันละกันนะครับคลิปหน้าใครอยากให้ป่วนที่ไหนบอกด้วยนะเดี๋ยวแป้งฝุ่นจะไปป่วนวันนี้ไปก่อนครับขอบพระคุณมากๆที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยกันละกันนะครับขอให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมากๆกันแล้วกันไปแล้ว <laughs> รถจอดอยู่ข้างหน้า